เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูบั้งไฟพญานาคกัน วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่2เนาะวันศุกร์ที่2วันศุกร์ที่2ตุลา2563เป็นวันออกพรรษา15ค่ำเดือน11นี่ผมสมาชิกเรา รวมผมด้วยนี่3คน ก็มีพี่เกมขับรถ เช่น กีตาร์ไฟอยู่ข้างหลัง ก็เราจะไปดูบั้งไฟกัน ออกมาจากขอนแก่นชั่วโมงหมดหรอ บ่าย 3:40วันนี้เป้าหมายเราก็คือ ถ้าดูบั้งไฟ พญานาค ท่าบ้านตาลสุมมันน่าจะขึ้นที่อำเภอ รัตนาวาปีนะครับน่าจะเป็นจังหวัดผมไม่แน่ใจจังหวัดนะว่ามันขึ้นหนองคายหรือบึงกาฬจำไม่ได้ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตอนนี้ถึง 6:24แล้วเอ้ย4 โมง 4 โมงเย็น 4:24แล้วเพิ่งถึงเขาสวนกวาง เหลือระยะทางน่าจะอีกสัก100ไปปลายครับเกือบ200 กิโลไม่รู้จะทันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ เกมก็ขับรถขมักเขม้นก็ทั้ง ด้วยความระมัดระวังด้วยเพราะรถเยอะมากเลย นี่ก็ต่อถูกกัน ขับรถมานี่ รถเต็มถนน แต่ดีครับที่ไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็ยังถือว่าโอเคอยู่ปลอดภัยดีฝนก็มีบ้างเป็นบางช่วง แต่ไอ้ไปถึงเร็วช้านี่มันไม่เท่าไหร่นะ ขอให้มันเห็นเถอะ <laughs> กลัวไปดูน้ำเปล่าๆ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะถึงจะไปดูน้ำเปล่าๆก็อ่ะโอเค แต่ก็อยากเห็นนะครับบั้งไฟพญานาคครับ ขอวอนท่านพญานาคนะครับ ขอวอนณที่นี้เลยนะตรงนี้แหละ วันนี้ช่วยสำแดงฤทธิ์ขึ้นให้เห็นด้วยอยากเจออยากเห็นบั้งไฟพญานาคเยอะๆขอแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะครับท่านพญานาคครับ สาธุ ขณะนี้เวลา 17:09 น.ถึงอุดรแล้วครับพาเข้ามาทางในเมืองอุดร นี่ตอนนี้ถึงบริเวณ ขณะนี้เราถึงจังหวัด หนองคาย เป็นเวลา 18.01 6 โมงกับ 1 นาทีละเราถึงหนองคายแล้วครับกำลังมุ่งหน้า ไป อ่ะตรงนี้ละ แวะเอาลมแป๊บหนึ่ง ดาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับเบิดแดดแล้ว
เลยเพราะว่ามึงจะเบื่อแล้ว นี่ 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 อ้าวนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกมนี่ เกมมาใกล้เนี่ยต้องขึ้นใกล้เนี่ย คุณเดี๋ยวมันจะไปติดอยู่พวกวิสัยคุณนะครับโคตรวิสัยโคตรวิสัยกับติด นี่นี่นี่เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวมาอีกนี่ นี่นี่ ไงล่ะ 3 3 3 4ลงไป
ว่ามันหมูนี่เศร้าเนาะ
เดี๋ยวหน่อยนาครับเดี๋ยวหน่อยนา เอาทางไหนต่อไปนี่ทางนี้ได้ไปทางขวาได้ไหม ทางขวาเราจะไปทางซ้ายได้
จำได้ยังเปล่า
นี่นี่นี่ นี่โอ้โหสูงเว้ย มาอีกมาอีกมาอีก ก็จะลูกเด็กสูงเนี่ย เขาจะมาหน่อย ร้านขายของ บรรยากาศ ถือว่า เสร็จ ไป
อู้พูดถึงว่าคนไทยวันนี้
จบ เสร็จสิ้นภารกิจ
ครับผม
ตอนนี้เวลา 20:34 น. 2 ทุ่มครึ่ง ประมาณสัก2 ทุ่มนี่ก็หมดแล้วเนาะพี่เกมเนาะ
ครับครับผม
วันนี้ขึ้นน่าจะประมาณสัก100 กว่าเนาะเห็นเขานับได้137แต่ว่า ของเรามาเห็นเนี่ยประมาณสัก50
50ครับ
50-60 ลูกเนาะ
คุ้มค่ากับการเดินทางครับ
แต่ลักษณะการขึ้นนี่ก็ คือลักษณะการขึ้นเนี่ยมันที่ผมเห็นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะ3จุด จุดหนึ่งจะขึ้นทีละ3ลูกเลยขึ้นพร้อมกันเลย แบบขึ้นมาทีเดียวพร้อมกันเลย3ลูกเลยแบบขึ้นมาแบบเรียงกันเลย แต่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางแล้วก็จะมีด้านขวาตรงกลางก็จะขึ้นทีละลูกแต่ว่า ลักษณะในการขึ้นทีละลูกเนี่ยขึ้นลูกเดียวแต่ว่าสูง แต่ว่าฝั่งด้านขวาเนี่ย จะขึ้นเป็นชุดละ4ลูกโดยประมาณถึง5ลูกแต่ว่าไม่สูงมากแต่จะขึ้นแบบต่อๆกันเว้นระยะนิดนึงจะไม่ขึ้นพร้อมกัน ลักษณะของบั้งไฟพญานาคที่เห็น ที่ได้มาดูก็จะเป็นลักษณะ เป็นลูกไฟ สีแดงใช่ไหมพี่เกม
ครับผมครับ
แดงส้มนะเส้นครับ
แดงส้ม
แดงส้มไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะไม่มี เหมือนไม่มีพวก เหมือนกับเราจุดพลุอ่ะมันจะมี ไอตัว
ควัน
ที่มันจะพุ่งขึ้นไปอ่ะ
อ๋อประเกลเปลวไฟ
เหมือนเป็นลำแสงอ่ะมันไม่ใช่เหมือนลำแสงนะแต่มันเป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นก้อนสีแดงๆส้มๆผุดขึ้นมาจากน้ำแต่ว่าเราจะเห็นเนี่ย
ลำแสง
เป็นแสงเนี่ยคือขึ้นมาจากน้ำในระยะหนึ่งแล้วเราถึงจะเห็นจะไม่ได้ผุดขึ้นมาจากน้ำเลยคือขึ้นมาจากน้ำประมาณสัก5 เมตรอะครับแล้วก็ จะเห็นเป็นลูกไฟพุ่งทะยานขึ้นไปข้างบนโดยที่ไม่มีลำแสง ก็ลักษณะประมาณนี้ครับ บริเวณที่ผมมาดูวันนี้กับทาง พี่เกมแล้วก็เทนเนี่ยก็คือถ้าดูบั้งไฟพญานาคบ้านตาลสุ่มนะครับบ้านตาลสุ่มก็ อยู่ห่างจากตัวหนองคายก็ราวๆประมาณสัก70 กิโลโดยประมาณ70 กิโล อยู่ห่างอำเภอโพนพิสัยประมาณสัก30 โลเห็นจะได้ครับ 3-40 กิโล แต่ว่า ถ้าใคร อยากดูนะแบบไม่พลาดเลยอ่ะ ผมเคยมาดูที่เนี่ย2 ครั้งแล้วนะครั้งก่อนผมก็มาดูก็มี100 กว่าลูก ปีนี้ก็มี100 กว่าลูกแต่ว่า ผมมากันช้าเองอ่ะเดินทางมาจากขอนแก่นก็ บ่าย 3กว่าบ่าย 3:40 บ่าย 3:50อะครับประมาณเนี้ยมาถึงมันก็ช้าไปหน่อยเพราะว่า บั้งไฟเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่6 โมงแล้วอะครับ6 โมง 6 โมงครึ่งโดยประมาณขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก2 ทุ่ม ถ้าใครจะมาดูก็เรียนเชิญที่ตรงนี้ได้เลย ก็จะมีที่เอาเสื่อมาปูก็ได้ยืนดูก็ได้ ของกินมีขายเพียบครับ เจอกับตลาดนัดเลย ก็ของกินก็เพียบ รถที่มาวันนี้ก็เจอที่ตรงนี้นะผมเจอเยอะแยะเลย เชียงใหม่ลำพูนรถตู้รถบัส เมืองเลยก็มีจากที่สอบถามนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพก็มี โอ้ทุกที่เลยครับมาจาก ถึงเศรษฐกิจจะอย่างนี้แต่ผมว่าการท่องเที่ยวในพื้นที่นี้ก็ยัง ถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าเงินมีการไหลเวียนของเงินก็คนมันก็ได้ ใช้เงินธุรกิจเศรษฐกิจมันก็จะได้ ขับเคลื่อนไปได้อย่างน้อยก็วันหนึ่ง ปีหนึ่งก็ 15ค่ำเดือน 11บั้งไฟพญานาคหรือวันออกพรรษา ปีละครั้งครับครั้งต่อไปก็ ใครที่สนใจหรือได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ เชิญได้แต่ถ้าใคร สงสัยอะไรอยากถามผมก็พิมพ์ถามในที่ช่อง ที่ใน YouTube ได้ครับผมก็อันไหนเดี๋ยวผมอ่านผมตอบได้ผมก็ตอบนะผมก็จะมาตอบ <laughs> ผมไม่รู้จะว่าไงเหมือนกัน <laughs> แต่อันไหนผมตอบไม่ได้ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ใช้วิจารณญาณให้เอาละกันครับ <laughs> แต่คือมาที่นี่ไม่ จะว่าไงมัน ไม่เสียใจเนาะพี่
ครับคุ้มค่าครับคุ้มค่า
คุ้มค่า นี่เราก็เดินทางมาโอ้โหนี่ก็รีบเลยแต่ก็มาถึงช้าไปนิดนึงถึงช้าประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
ครับ
เพราะเรามาถึงประมาณทุ่มนึง แต่ขนาดผมมาถึงทุ่มนึงนะผมยังเห็นนั่งประมาณ50ลูกนะ ถ้ามาถึงแต่แรกก็โอ้เห็นเยอะกว่านี้ครับ ได้ครับก็ปีหน้าเผื่อใครสนใจวางแผนได้เลยครับออกพรรษา ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบั้งไฟพญานาค ที่จังหวัดหนองคายครับ หรือจะดูถ้าใครไม่อยากมาดูตรงนี้นะตรงอำเภอ ตรงไอ้บ้านตาลสุมเนี่ยถ้าดูบ้านตาลสุมเนี่ยอำเภอรัตนวาปีเนี่ยก็จะมี ที่ท่าบ้านน้ำเปก็มีครับแล้วก็มีที่ตรงวัดไทย วัดไทยนี่ก็คนไปดูเยอะเหมือนกัน ผมเคยไปดูทีนึงวัดไทยแต่ว่าไม่ขึ้น
ครับ
<laughs> แต่ตรงหนองคายนี่ผมไม่เคยดูเลยนะ ผมมาดูแต่แบบว่าเคยดูแต่ วัดไทย แล้วก็มาดูบ้านน้ำเปแล้วก็มาดูที่เนี่ยตาลสุม แต่ตาลสุมเนี่ยผมมาดูผมเห็นทุกครั้งเลย ลองดูครับเผื่อใครสนใจ สวัสดีครับ